สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์4x4 อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ ตอนเดียวโฟวินให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ผมมีรถอยู่กี่คันนะครับ ใครที่หารถตอนเดียวโฟวินไว้นะครับ ลองมาดูก่อนนะครับ มี อยู่เกือบ 10 คันเนาะนะครับ ก็ จะมีราคาตั้งแต่ 400,000 กว่านะครับ ใครที่งบไม่ถึงไปรีโวก็จะมีไทรทันนะครับ ปี 22 นะครับ ก็ตั้งอยู่ 400,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ รีโวตอนนี้มีอยู่ 4 คันนะครับ ก็มีปี 22 1 คันนะครับ แล้วก็ปี 23 2 คัน แล้วก็ปี 19 นะครับ มีทั้งแต่งแล้วก็ไม่แต่งแล้วก็เดิมโรงงานก็มีนะครับ พร้อมใช้ทุกคันนะครับ รถทุกคันผม คัดมาแล้วนะครับ รถ สวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ของผมผมไม่ซื้ออยู่แล้วครับ ประเภทรถลุยรถโดนนะครับ รถโทรมผมไม่เอาเลยนะครับ เพราะว่าตอนเดียวโฟวินถ้ารถปีลึกแล้วจะเจอแต่พวกชนมานะครับ แล้วก็ลุยแล้วก็โทรมอ่ะเรามาดูคันนี้นะครับ คันนี้รถปี 23 นะครับ คันนี้ไม่แค่ 20,000นะครับ รถเดิมสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ รถก็จะมียางบันได นะครับ ยางก็เป็นยาง all terrain แต่ดอกยังเต็มเลยนะครับ อันนี้คือใช้ได้ยาวๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็มีบันไดนะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายนะครับ อันนี้คือสีเดิมโรงงานบางๆหมดเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้รถสวยนะ ไม่เจาะกระบะด้วยนะครับ มีเจาะแค่ช่วงท้ายนี้ ที่เขาทำยึดแค่ฝาท้ายมา ผมเอาออกไปแล้วนะครับ รถสวยคันนี้ เดิมหมดเลยดูบางๆนะครับ บางๆหมดเลยคันนี้อยู่ผมตั้งราคาอยู่ 599,000 นะครับ ก็ลองมาดูมาทดลองขับได้มาเลือกได้เลยครับ ราคาคุยกันได้ทุกคันนะครับคันนี้เหมือนกันครับคันนี้สีบรอนซ์เงินหายากนะครับ รถปี 23 เหมือนกันคันนี้ไม่ 15,000นะครับ เดิมโรงงานเลยล้อเดิมสีเดิมเดิมทุกอย่างกระบะไม่ได้เจาะด้วยคันนี้นะครับ คันนี้ก็ตั้งราคาอยู่ 599,000 เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาดูมาเลือกก่อนนะครับ แล้วก็มาคุยกันได้ของผมคุยราคาได้ทุกคันอย่าต่อจนผมขาดทุนผมขายหมดนะครับ พวกตอนเดียวโฟวินล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ปี 22 นะครับ รถสีเทาคันนี้จะถูกลงมาหน่อยนะครับคันนี้อยู่ 569,000 นะครับ ยางผมเปลี่ยนมาใหม่เลยเป็นปี 24 นะครับ อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ผมตั้งอยู่ 569,000 นะครับ ทุกคันจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ มีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านนะครับ คันนี้เห็นว่าใส่ป้ายแดงมา รถจดทะเบียนมาแล้วนะครับ แต่ว่าป้ายเดิมมันไม่มีมา ผมเลยเอาป้ายแดงมาติดไว้นะครับ คันนี้ราคาจะถูกลงมาเพราะว่าผมมีเก็บสีตรงประตูด้านซ้ายแล้วก็บะด้านซ้ายครับ แล้วก็ประตูด้านขวา เก็บนี่เก็บริ้วรอยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมอะไรหมด ใครที่คิดว่า เอา soft ลงมาหน่อยแล้วอยากได้สีเทาก็แนะนำคันนี้รถสวยนะครับ ช่วงล่างอะไรสวยหมด นะครับ ปี 22 นะครับ ไมล์40,000 คันนี้ 569,000 บาท มาเลือกเลยครับ สำหรับคันนี้จะถูกลงมาหน่อย ตัวนี้จะเป็นหน้าเก่านะครับ แต่ว่าเขาใส่ตัวกระจังหน้า TRD มา คันนี้จะแต่งครบเลยนะครับ คันนี้จะมี ซุ้มล้อนะครับ มียาง มีแม็ก นะครับ มีบันไดข้าง มีกันชนท้ายนะครับ แล้วก็ใส่ roll bar มาให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ 489,000 บาทนะครับ คันนี้ไมล์จะเยอะนิดนึงก็คือ 107,000นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่รถ สวนไม่ใช่รถดอยนะครับ107,000คือวิ่งถนนดำช่วงล่างสวยหมด รถสีเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับสักตัวหนึ่งนะครับ ใครที่อยากได้หน้าเก่าแล้ว งบไม่ถึง 500,000 ก็ลองมาดูคันนี้นะครับ ราคาก็พอคุยกันได้ครับ นะครับอ่ะมาสำหรับคนงบน้อยนะครับ งบน้อยก็มาดูพวกไทรทันนะครับ ไทรทันพวกนี้ก็ปี 22 ทั้ง 2 คันนะครับ ของแต่งครบทั้งหมดนะครับคันนี้จะมีล้อกระทะออฟโรดแล้วก็ยางปี 22 ดอกเต็มๆเลยครับ คันนี้ปี 22 ไมล์20,000นะครับ คันนี้ถูกเลยนะครับ คันนี้ขายแค่ 449,000 บาทนะครับผ่อน 8,000 กว่าบาทเองนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูมาทดลองขับได้นะครับ รถมีให้เลือกอยู่เกือบ 10 คันนะครับ ตอนเดียวโฟวินนะครับไทรทันก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ขายไปส่วนมากไปกระบี่ไปตรังนะครับ ไปชุมพรก็เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบปีเดียวกัน นะครับกับรีโวไทรทันจะถูกกว่าประมาณ100,000นะครับเอาเทียบปี 22 สีเทานะครับ สีเทาไม่มีของแต่งด้วยนะ 22 ยังขาย 569 นะครับ อันนี้คือมีของแต่งครบทุกอย่าง นะครับ ขายแค่ 449,000 บาท นะครับ ถูกนะครับไทรทันสำหรับคนงบน้อยโฟวินใช้ได้เหมือนกัน เข้าไร่เข้าสวนได้เหมือนกันไทรทันเขาจะนิยมเอาไปบรรทุกปาล์มนะครับ แล้วก็พวกลุยนะครับ ก็ใช้กันเยอะนะครับภาคใต้จะขายดีไทรทันนะครับ กระบี่ขายดีมากนะครับ 449,000 บาทเนี่ย ถ้าเป็นที่ใต้อะจะได้ปี 2018 หรือ 2019 อยู่เลยครับ แต่นี่คือผมขายปี 22 ให้นะครับ รถสีเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับเลย อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานของไทรทันเนี่ย คันนี้จะมีขีดขีดนิดนึงครับตามนี้นะครับ แต่เดิมน็อตไม่ขยับเลย เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างนะครับ ของผมเงื่อนไขทุกอย่างคุยกันได้หมด มีรับประกันหลังการขายให้ถ้าไม่ต่อผมจนขาดทุนนะครับ จนไม่เหลือก็คุยกันได้นะครับอ่ะลองมาดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็นปี 22 เหมือนกัน คันนี้ป้ายสงขลานะครับ คันนี้ ของแต่งครบเหมือนกันนะครับคันนี้ผมตั้งราคาอยู่ 469,000 บาทนะครับเพราะว่าคันนี้แต่งมาเยอะมีล้อนะครับยางใหม่นะครับยางแฮนคุกชุดหนึ่งก็ 15,000 ละล้อ 15,000 30,000แล้วครับแล้วก็มีบันไดข้างกันชนท้ายนะครับคันนี้ไม่ 70,000 กว่ารถสวยๆเดิมๆเลยคันนี้ผมมีเก็บสีแค่กระบะมาแค่นั้นครับ กระบะเนี่ยมันมีริ้วรอยตอนซื้อมานะครับผมก็เก็บพวกสีกระบะนะครับแค่นั้นอย่างอื่นเดิมหมดรูยางอะไรสวยหมดคันนี้สวยรถไททันเหลือแค่2คันแล้วครับตอนนี้นะครับ ที่เหลือก็ไปหมดแล้วนะครับของผมทุกคันสวยเดิมหมดรับประกันนะครับถ้าคันไหนที่ลูกค้ามาแล้วนะครับผมรายงานไม่ตรงนะครับ กับที่คุยกันไว้นะครับจ่ายค่าเสียเวลาให้10,000นะครับผมขายทุกคันผมไม่เคยเสียเครดิตเพราะว่าผมรายงานตรงทุกจุดอันไหนที่ทำสีก็บอกว่าทำสีอันไหนที่เดิมก็บอกว่าเดิมนะครับ รถ ลุยรถโทรมรถโดนผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับผมอยู่รามคำแหง 187/1 นะครับกทมนะครับเบอร์ผมก็เบอร์ 0852374942 นะครับมีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าประวัติดีจัดเต็มได้เลยแต่ว่าไฟแนนซ์อาจจะต้องขอคนค้ำนิดนึงเป็นเคส by เคสแต่ส่วนมากตอนนี้โฟวินไฟแนนซ์จะขอค้ำหมดเลยนะครับยังไงถ้าสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์ 0852374942 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้น้องเบียร์ด้วยนะครับถ้ามีรถดีๆผมจะเอามารีวิวให้นะครับตอนนี้มีตอนเดียวโฟวิลนะครับ ประมาณเกือบ10คันให้เลือกนะครับยังไงถ้าสนใจก็แวะมาดูมาทดลองขับได้นะครับราม 187/1 กทมนะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ